ถ่ายยัง ถ่ายยัง มาเบิ่งวิธีก้อยหอยขมครับก้อยหอยขม ก้อยหอยขมโดยฝีมือแม่ครัวหัวป่า
มา บาดกันมา
เลาะเนี่ย
เอามีดมา ให้หน่อย
บ่ไป
ไปตั้งไกลได้หอยขมมาถุงเดียว แล่นจากปราจีนไปฮอด304บ่ได้หยังมา ไปเห็นบักหอยจูบเขาแกะหัวไว้แล้วเอามาก้อยกินให้มันสะใจไปเลยครับ ที่ไปพุ่นบ่แม่นอิหยังเด้สิไปนำกินบักทุเรียนกบชายคลอง <laughs> ไปฮอดเขาเบิดก่อนซ้ำบ่มีซ้ำ เลยบ่ได้กินซ้ำกบชายคลองเลยกิน หอยชายคลองหอยขมชายคลอง กินก้อยหอยขมแซ่บๆคุยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ วิธีการก้อยก็บ่มีหยังหลาย หัวหอยเขาแกะไว้แล้ว ใส่หอมผักชีหอมหยังเฮ้ย
ต้นหอมผักชี
หอมชี ต้นหอมหอมบัวบ่
อืม
หอมบัวนั่นหอมชีทางที่หั่นใส่หอมชี ใส่หอมชีเข้าไป ใส่หอมชีไป อันนั้นผักชี
ตัวนี้หอมบัวค่ะ
โอ้ตัวนั้นหอมบัวใส่ไปนั่นตัวนั้นกำลังหั่นน่ะผักชี
อันนี้กำลังหั่น
ใส่ผักชีเข้าไปครับใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วใส่ผงชูรสคือก้อยทั่วไปนี่แหละ บ่ได้มีหยังหลาย มักเผ็ดมักส้มก็ปรุงเอา บ่ได้มีสูตรตายตัวอิหยังเดะ มักแบบใดปรุงเอาโลดตามใจชอบ แล่นไปฮอด304สิไปกินทุเรียนกบชายคลองบ่ได้กินดอกมากินหมอนทองปราจีนพี้ ซื้อมา900 บาท <laughs> ส่ำนี้แหละเปลือกหนาหนา <laughs> โอ้ยมันคักหลายแพงหลายพวกทุเรียนผมก็อยากกิน สองหน่วย900แกะเนื้อได้ส่ำนี้แหละครับ ใส่บักนาวไปแล้ว ใส่ผงชูรสโอ้โหโอ้โหหลายๆเลยเด้อ หัวล้านเดะน่ะ
มันหลายแล้ว
บ่อยู่แล้วบ่
อืมดูแล้ว
บ่ต้องใส่ก็บ่อยู่แล้วเนาะ
โอ้ตายละ ก็ทั่วฉัน
ครัวก็บ่แม่นครัวดอกนะเป็นห้องพักห้องแถว
เลย
ว่างจากเฮ็ดงานแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินเอง อิหยังนั่นข้าวคั่วบ่
เดี๋ยวตัวมันหอมบ่
หอมบ่หอมก็ใส่โลด หอมคือเก่า
บ่ได้
พอได้หอมคือเก่า ก็มีอิหยังก่อนนะ ก้อยหอยป่นปลาบ่
อืม
ป่นปลาแมงดา ป่นปลาแมงดาน่ะซื้อเข้ามา บ่ได้เฮ็ดเองแต่ก้อยหอยเฮ็ดเอง
เจ้าจะถ่ายคนเฮ็ดได้เจ้าถ่ายหอยเจ้าได้
พี่
บะ หาไม่มีข่อยเด้อ
พี่
ข่อยบ่ต้องการออกสื่อนำเจ้าเด้
ก้อยหอย บู้เป็นตาจวดคักเนาะ ก้อยหอยขมก้อยหอยจูบ ก้อยหอยขมก้อยหอยจูบ
เบที่น้ำหกขี้
ปิดประตูปิดไฟ
ชิมดิ
ซิมมั้งครับ
ท่าน
ซิมนะ
ขาดอะไร
เอาถ้วยมาใส่ป่นใส่กับข้าว ซิม
ไปเอาถ้วยมาให้แน่
นี่
เป็นไง ขาดอะไร
ขาดเข้มบ่เหรอเข้มจังหน่อย
ขาดเค็มบ่หนู
ป้าป้า
พอบ่
นั่นเลย
เกี่ยวบ่
เกี่ยวเลย ถ้วยมาตักข้าวตักหยังโลดถ้วยมาใส่ป่นใส่หยังมาหลายๆทีแล้วว่าหยังอันเดียว
โอ้
คนเอาถ้วยก็ได้ มาแล้วก็กินข้าวพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยหอยขม ก้อยหอยขม เห็นจักเห็นบ่เห็นดอก ป่นปลาใส่แมงดา ป่นปลาใส่แมงดาผัก ก็มีผักสลัดผักแตงผักเขือ หอมบัวหอมหยังว่าผักหลายอย่างครับ ถั่วหยังนี่ถั่วหยังบักถั่วแปบบ่
ของแซ่บ บ้าถั่วลันเตาหวาน
ถั่ว ถั่วลันเตาหวาน บ่เคยกินจักเทื่อดอก ลองเบิ่ง มาพี่น้องมาแซ่บๆ แซ่บคำใหญ่ๆ
อ้าว
พูนตัวหนึ่งเสือก หอม หอม
เข้าไปอีก กดสต็อป เออ
ผักสลัด
มันต้องมีขากล้องที่เขาถ่าย
แซ่บครับ ก้อยหอย ยำกรุบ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 อยู่ขนาดในหัวหอย ก็ถอดเสื้อไปเลยหน่อย
อุ๊ย
สลัดกรอบสดดีขนาด ซื้อมาจากตลาดคลองถม อิหยัง ซุป ผักหลาย แตงก็สด กรอบ กรอบครับ
เก็บหวีได้มารวย
เอา
จับมาแบบ
พ่อ
จับมา
เสียน่ะเบิดเลยพ่อ เสียน่ะเบิดเลยสตังค์พอเอาหันนะ
Iya ya.
ขายไม่เลย สตังค์เนี่ยเสียเบิด
อิ่มแล้วบ่เฮ้ย
อืม
เสียเบิดละพ่อ
ย่ำแล้ว ว่าเราจะเป็นยังคนกินเขา ขึ้นมา เขาติดมือ ช่วย
รวย
ตัวน้ำตาหวาน
เอออ้าว คนเนาะ
หน่วยบกเขือ หน่วยใหญ่
หิวเลยแบบสุด
กินหน่อย กินหน่อยเดียว
ยะเลยยะเลยยะ ปากแกดีๆเดี๋ยวยะเลย ไม่ปากเลย
กินสองคนเหรอ
เหม็นปาก เหม็นปาก
จวดคักก้อยหอย โอ้ ว่าบ่จวดจวดตอน คักคักคัก อืม
ติดเลยเราเลย
สลัดอีกแนวหนึ่ง เพื่อนสลัดยังก่อน อันแซ่บ
สลัดแก้ว
สลัดแก้ว สี ออกสีม่วงๆ แซ่บบ่ขม
โอ้
อืม อืม ก่อน
เฮ้ย บอกว่าพ่อแล้วมันคุยมันเลยมันเสียง
พอแล้วลูก
สวัสดีครับเดี๋ยว
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนนะครับ คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันใหม่ แล้วมันนี่ก้อยหอยแซ่บๆ ขอ หยุดไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ